ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยครับพอดีตัดขอบ ขาดไปนิดนึงนะครับม้าหูหายนะครับขึ้นเป็นม้าซ้ายนะครับ วันนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็จะเล่นม้าซ้ายนะครับ อยู่ฝ่ายสีดำนะครับ ตาต่อไปนะครับ เป็นตาของสีขาวเดินนะครับ สีขาวคุ้นคิดอยู่ สักครู่นะครับ จะเดินอะไรดีนะครับ ก็น่าจะเป็นเม็ดนะครับ เม็ดดีกว่านะครับของสีขาวนะครับเม็ดมาแล้วนะครับตำแหน่งนี้ก็ ม้าไปเลยดีกว่านะครับ ขึ้นโคนก็ได้ครับขึ้นโคนเพื่อผูกแผงหลังนะครับสีขาวขึ้นมาครับเปิดเบี้ยเขี้ยวงูนะครับที่ตำแหน่ง คอควายขึ้นไปนะครับโดนเบี้ยสกัดนะครับ เบี้ยชอช้างสกัดมาม้าซ้ายครับเต็มตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับก็เล่นเชิงเบี้ยพอสมควรนะครับของสีขาวนะครับ ตอนนี้เราก็มาวัดกันที่เชิงเบี้ยด้วยนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้เป็นเบี้ยคู่นะครับเบี้ยฉอฉิงขึ้นมานะครับ จังหวะนี้กินตัดไปก่อนนะครับ ให้เบี้ยตรงหน้าม้านะครับ น่าจะเอาเบี้ยกินนะครับเป็นเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้คงต้องรักษาเบี้ยคู่ไว้นะครับ สีขาวกินมาโยนม้าเข้าไปลงบ่อนะครับ โคนของสีขาวยังมาไล่ม้าไม่ได้นะครับต้องใช้ขุนมาช่วยผูกเม็ดก่อนนะครับ เราก็ผูกนะครับ โคนไล่เราก็ต้องหนีนะครับ ถอยกรูดนะครับ กลับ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 ให้ไวนะครับ ในอนาคตเราก็จะเอาเม็ดขึ้นไปแทนนะครับที่ตำแหน่งม้าซ้ายนะครับตอนนี้ม้าเราก็เป็นอุปการซ้ายไปแล้วนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับขึ้นเม็ดไปรอรับ <coughs> การโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ เล่นเชิงเบี้ยเยอะนะครับท่านนี้นะครับเป็นผู้เล่นที่มีฝีไม้ลายมือพอสมควรนะครับ ตาต่อไปครับเป็นตาของสีขาวเดินนะครับ เลือกที่จะขยายโคนนะครับไปทางด้านปีก ซ้ายของสีขาวนะครับปีกขวาของสีดำนะครับ ตำแหน่งนี้เราก็ต้องตีนะครับ เบี้ยเดียวไม่ดีนะครับตีเป็นเบี้ยคู่นะครับยอมให้ทิ่มนะครับ ทิ่มใส่เม็ดไปเลยนะครับสีขาวจะทิ่มใส่เม็ด สีดำหรือเปล่าครับ เสนอแล้วไม่ตอบสนองนะครับกินตัดเบี้ยมากินมากินกลับไม่โกงนะครับโดนกินตัดอีกแล้วนะครับ เป็นเบี้ยคู่ลอยๆนะครับ ก็ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ หลบขุนนะครับเพื่อให้ม้านะครับขึ้นมายืนได้นะครับของสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้ขึ้นโคนไปผูกก่อนนะครับ ผูกจุด center นะครับเบี้ย center ของเรานะครับ พร้อมที่จะโดนทำลายทุกเวลานะครับ โดยที่สีขาวนะครับทิ่มเบี้ยคอควายขึ้นมาครับ ม้ามานะครับม้าไปเหมือนกันนะครับ เอาม้าไปยืนแท่นก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะรู้สึกหงุดหงิดพอสมควรครับม้าไปยืนในตำแหน่งนี้นะครับ อนาคตก็อาจจะไปทิ่มบงทิ่มเม็ดได้นะครับ แต่ตัวกำลังยังไม่พอนะครับ ตาต่อไปนะครับ สีขาวจะเดินอะไรนะครับ ถ้าเป็นท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมจะเดินอะไรนะครับ ย่อเรือหนึ่งตานะครับ อนาคตจะระเบิดเบี้ยนะครับ เบี้ยชอช้างนะครับเราขึ้นขุนก่อนครับ ให้เรือเชื่อมถึงกันระเบิดมาแล้วนะครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ ตำแหน่งนี้เราได้เบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับ แต่เราไม่ใช้ม้านะครับ เราจะใช้เรือนะครับ กินเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะใช้ม้าเราจะโดนเรือกดนะครับ เอาม้ากินเข้าไปกรบเข้าไปนะครับ ให้ไวนะครับตำแหน่งนี้อาจจะโดนไล่เรือนะครับไล่เรือก็ย้อนกลับมาให้โคนกินนะครับ เราจะรักษาแท่นตำแหน่งนี้ไว้นะครับ เป็นแท่นหมากที่สวยงามมากนะครับ เอาโคนกินขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้รุกหนึ่งทีเอาเม็ดปิดนะครับ เราจะไม่หลบนะครับ ถ้าเราหลบเราจะแย่นะครับ ม้าเราจะขาดแทงเบี้ยตำแหน่งนี้จะทำลายเบี้ยคู่แล้วนะครับ คงจำเป็นนะครับที่จะต้องเสริมนะครับ เสริมสาครไปด้วยโคนนะครับ ยึกยึกยักยักหน่อยนึงนะครับ จะขึ้นตรงๆนะครับ หรือว่าขึ้นเฉียงเฉียงนะครับ เอาม้าไปแทนนะครับ เอาม้าไปแทนก็ได้นะครับ จังหวะนี้เป็นการผูกนะครับ แล้วก็ไล่เรือในตัวนะครับ สีขาวจะต้องเสียตาเดินหนึ่งตานะครับ เราค่อยเสริมโคนไปนะครับ ถ้าเขากินมาเราก็จะใช้โคนกินครับ โคนมาเราก็ต้องกินนะครับ ครับ เราก็มีเบี้ยลอยๆนะ อนาคตเราจะเข็นไปหงายนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ เอาเรือนะครับ ต้องใช้เรือ ยึกยึกยักยักกันหน่อยนะครับ จะไปวางตาไหนหลอกก่อนหนึ่งตานะครับ ล้อหลอกล้อหลอกกันหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้าครับเอาเรือมา วางตำแหน่งนี้นะครับ ให้ม้านะครับ สามารถรุกได้นะครับ ที่ตำแหน่งจอจานครับ ขึ้นขุนไปครับ กอดม้าไว้ก่อนนะครับ กอดม้าไว้ก่อน ถอยเรือนะครับ ถอยเรือเรือเราลงไม่ได้นะครับ เราลงไม่ได้เราก็ต้องยืดนะครับ ไปชิงคลองนะครับ ไปชิงคลองคลองขอไข่นะครับ การนับก็ขอคองอนะครับ เราจะนับมาจากสีขาว เป็นหลักนะครับ ทางด้านซ้ายมือของสีขาวนะครับ เราต้องกลับหัวนะครับ เอาเรือคุมคลองครับ คุมคลองขอไข่ไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งกอไก่นะครับจะอยู่ทางซ้ายมือของ หมากสีขาวเสมอนะครับเอาเรือมาจับกินเบี้ยนะครับ เราก็จับกินเหมือนกันนะครับ เป็นแต้มหลอกนะครับ คู่ต่อสู้หลงกลนะครับเอามารุกเป็นหนึ่งทีนะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ